ลูก คือหลายแท้บักหลาคือได้หลายแท้โอ้เพิ่นได้กบ
มื้อนี้ก็ได้เมนูต้มกบอีกแล้ว เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเนาะ กบออกหลายหลาย ก่อนอื่นก็มาเอาหัวสิไคไปใส่ต้มกบพี่น้อง แก้คาว ก็มาเกียมล้างหัวสิไคม้วนเลยเนาะ สิเอาไปใส่ต้มกบหั้นแหละ ก็มาติดไฟไว้บาดนี้ มื้อนี้ฝนตกชื้นชื้นพี่น้อง ย่างไปไสก็ยากแรงขนาดเลย ฝนมันตกหนักนะ ช่วงนี้ฝนตกรินทุกมื้อทุกมื้อเนาะ เปิ้นก็สิดังไฟเพื่อเฮ็ดกินตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงพี่น้องเอ้ย ดังใส่เตาถ่านเนาะ เพราะว่าเราสิปิ้งอั่นหัวสิไคพร้อม เผาหัวสิไคแล้วก็เผาพริกปิ้งพริกหั้นนะพี่น้อง เปิ้นต้มกบเปิ้นสิมักเฮ็ดแบบนี้แล้วมันสิออกกลิ่นหอม เวลาเราปิ้งพริกปิ้งอั่นหัวสิไคแล้วเอาไปต้มใส่ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อสูตรนี้ ดับกลิ่นคาวได้เรื่อง ก่อนอื่นก็เอามะขามลงไปก่อนเนาะ ใส่พอประมาณนั้น ไผมักส้มหลายก็ใส่หลายเนาะ แต่ว่าเปิ้นใส่บ่หลายปานใด บักพริกที่เราเผาเนาะกับหัวสิไคเราก็เอาลงไป แล้วก็มีใบขี้หูดพร้อม ใส่เกลือลงไปเลย พอน้ำเดือดแรงๆ เราจึงเอากบลงเด้อพี่น้อง มันจะได้บ่คาวเนาะ เอากบลงแล้วบ่ให้คะลนเด้อ ให้ปิดหม้อไว้เลย แล้วเปิ้นสิมาตำหมักถั่ว ตำหมักถั่วไปกินกับต้มกบ หมักถั่วกับหมักถั่วอั่นเขาเจ้าปลูกอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง งามงามหมักถั่วน่ะก็ได้หวานคักคือหยังหน่วยบักใหญ่ มื้อนี้เปิ้นก็ได้ตำหมักถั่วแล้วก็ต้มกบเนาะ แล้วก็มีแกงหน่อไม้พร้อมเด้พี่น้อง เปิ้นเฮ็ดแกงหน่อไม้พร้อม แกงหน่อไม้แบบบ้านบ้านเรา อันนี้ก็แม่นหน้าตาของตำหมักถั่วของเปิ้นเนาะ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวมื้อนี้มาเด้อมากินข้าวนำกัน ตำหมักถั่วแซ่บแซ่บใส่ปลาแดกตวงตวง ปลาแดกสองรสเนาะ ตัวหนึ่งเค็มตัวหนึ่งหวาน ตำหมักถั่วเปิ้นสิใส่ผักขะแยงอ่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจะหอม ไผแหน่มักแบบนี้เนาะ ตำแบบบ้านบ้านบ่ต้องใส่อิหยังหลาย หน้าตาตำบักถั่วบ่เป็นตาแซ่บปานใดแต่รสชาติแซ่บสุด <laughs> บัดนี้ต้มกบก็ได้สุกแล้วพี่น้อง เปิ้นก็เอาผงนัวลงไปแล้วก็ใส่ผักขะแยงลงไปเลย ไปเด้อพี่น้องไปกินข้าวนำกัน มื้อนี้มีต้มกบแกงหน่อไม้แล้วก็ตำบักถั่วเนาะ แจ่วก็แม่นแจ่วผักขะแยงเด้อพี่น้อง ท้ายคลิปนี้เปิ้นขอฝากให้เด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้นเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย